งานนี้แชทหลุดค่ะจั๊กจั่นตอบไดเรกต์ใช่ดาราสาวโลก2ใบใช่หรือไม่ค่ะเอาละล่ะค่ะหลังจากที่นักแสดงสาวสวยจั๊กจั่นอคัมย์สิริออกมาประกาศข่าวดีว่าจะเข้าพิธีวิวาห์กับหวานใจอย่างเควัฒนาที่มีแผนวิวาห์ในช่วงวันที่ 28 พฤษภาคม 2564 จู่ๆก็มีโพสต์แปลกๆจนหลายคนจับตามองเป็นพิเศษแล้วค่ะว่าเรื่องราวแบบนี้เป็นเพราะรักแล้วก่อนแต่งหรือไม่ต่อมาเธอถูกจับตามองอีกครั้งค่ะหลังจากมีประเด็นร้อนฉ่าในวงการบันเทิงว่าใครเอ่ยดาราสาวโลก2ใบที่ว่าวางแผนแต่งงานกันเรียบร้อยแล้วเพราะว่าเมียคนแรกเนี่ยเป็นเมียที่ผู้ชายรักแต่ดาราสาวเนี่ยเป็นเมียที่ร่ำรวยมีเงินเก็บในบัญชีหลายสิบล้านจึงตัดสินใจแต่งงานกับดาราสาวที่ร่ำรวยเพื่อนเตือนแล้วชื่อนี้เนี่ยมีเมียแล้วแต่ดาราสาวไม่ฟังห้ามไม่อยู่ตัวของดาราเพิ่งจะรู้เหมือนกันหลังจากที่ผู้ชายขอแต่งงานไปแล้วนั่นเองค่ะหลังจากที่หลายคนเชื่อมโยงไปที่ดาราสาวจั๊กจั่นอคัมย์สิริสดๆร้อนๆก็ได้ปล่อยภาพพรีเวดดิ้งออกมาสยบข่าวลือต่อมาโลกออนไลน์ต่างพากันแชร์ภาพที่เธอนั้นตอบไดเรกต์อย่างชัดเจนว่าพี่ก็เห็นแล้วมีคนมาถามเหมือนกันไม่ใช่พี่แน่นอนค่ะขอบคุณนะมันไม่ใช่เรื่องเลยพี่เลยคิดว่าพี่ไม่รู้จะออกมาพูดทำไมอะค่ะเอาเป็นว่าเห็นแบบนี้แล้วชัดแล้วนะคะว่าไม่ใช่เธอแน่นอนแต่จะเป็นใครเชื่อว่าเรื่องนี้มีสืบต่อแน่นอนค่ะ